สนุกมากเลยครับเกมที่นี่แฟนบอลเชียร์เยอะมากครับความรู้สึกนะครับ
ครับผม ครับก็ขอบคุณแฟนบอลเมืองกาญจน์ทุกคนนะครับวันนี้มากันเยอะมากเลย สองพัน กว่าคนนะครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ถามว่าผิดหวังไหมเราก็ผิดหวังแน่นอนครับไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้แชมป์นะครับแต่ว่าเป้าหมายเราก็มีอยู่แล้วครับที่สองต้องทำให้ได้นะครับ
ครับ การเตรียมพร้อมอีกไม่ถึง สี่ห้า เดือน
ครับ
เป็นไงบ้างครับของสำหรับ T2
ครับเราก็ตอนนี้ทีมงานรวมถึงผมบริหารก็เต็มที่ครับกำลังเตรียมนะครับเรื่องไฟเรื่องสนามทำใหม่นะครับรวมถึงเรื่อง club licensing ที่เราต้องต้องเขาเรียกว่า up จาก T3 ไป T2 กับ T1 มันมันมันแบบเดียวกันเราก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพื่อให้ผ่าน club licensing นะครับ
นี่คือต้องมาอัพไฟที่สนามกลีบบัวก่อน
ถูกถูกต้องครับตอนนี้เรามา up ไฟที่สนามกลีบบัวก่อนครับเพราะว่าเนื่องจากสนามใหม่ของเราเนี่ยยัง
ครับก็เชิญนะท่านใดที่ได้รับ wristband นะครับในการเข้าชมคอนเสิร์ต
ยังไม่ยังไม่ยังไม่เรียบร้อยดียังไม่ทันคิดว่าน่าจะประมาณสองปีได้ใช้สนามใหม่นะครับ
ก้องอยู่นะครับสามดูเลยนะฮะตอนนี้พี่ก้องมาแล้วครับเมื่อกี้พี่
เกริ่นเรื่องสนามหน่อยครับอยู่แถวไหนอะไรยังไงความจุเท่าไหร่ครับ
ครับก็ตรงข้ามโรบินสันครับส่วนเรื่องความจุก็หมื่นบวกแน่นอนนะครับเป็นสนามใหญ่
ก้องโทรสายตรงหาผมแล้วนะ บอกให้ผมรีบกลับมาด่วน รอสักครู่พี่ก้อง
วิวดีติดภูเขาครับ
ครับ สุชาวนุ่นนุ่มครับ
เชิญครับทุกท่านครับ
ปีหน้ายังอยู่กับเมืองกาญไหมครับ
ใครนะครับ
สุชาว
สุชาวอ่าสุชาวพี่สุชาวพี่กบยังอยู่ครับอยู่แน่นอนครับปีหน้าแล้วก็ก็ยังมีตัวนักเตะ อ่าที่ยังอยู่ก็มีอยู่ยังยังมีอยู่ครับยังมีอยู่
สุดท้ายครับฝากแฟนบอลนะครับ ปีหน้าเชื่อว่าสนามแห่งนี้จะมีสีสันมากเลย
ครับก็ปีหน้าผมฐานะประธานสโมสรผมจะทำให้มันสนุกกว่านี้นะครับเกมมันสนุกทุกอย่างมันสนุกสนามเราเตะตอนคืนได้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแฟนบอลที่เป็นคนกาญจนบุรีเป็นคนเมืองกาญนะครับแฟนบอลเมืองกาญเข้ามาดูกันในในช่วงระยะเวลาที่เลิกงานแล้วนะครับหวังว่าเราจะได้เห็นแฟนบอลเพิ่มมากขึ้นนะครับขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองกาญนะครับ เราจะสนุกแล้วเราก็จะไป Thaileague พร้อมกันเป้าหมายของสโมสรแน่นอนครับไป Thaileague นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ